Chada Chalida กลับมาแล้วค่ะ วันนี้พามาที่ Starbucks วิวทะเลติดหาดบางเทาที่ภูเก็ตจ้า และแล้วเราก็มาถึงนะคะ Starbucks ที่ติดชายหาดเลยค่ะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลย เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดังมากใน TikTok ตอนนี้ค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศภายในร้าน ร้านมุมน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามีเมนูอะไรให้เรากินบ้าง เข้าไปสั่งกันค่ะ ร้านตั้งอยู่ในโรงแรม Arinara Beach Resort Phuket ในซอยบางเทา สิบสอง สามารถเปิด จี พี เอส search ชื่อโรงแรมมาได้เลยจ้า เสียค่าเข้าคนละ สองร้อย แต่สามารถนำมาแลกอาหารและก็เครื่องดื่มได้นะจ๊ะ เข้ามาในโรงแรมมีให้เลือกทั้งร้านอาหารติดหาดและ Starbucks ติดหาดนะคะ มีโซนทั้งห้องแอร์และก็ริมหาด ใครมาร้อนๆสามารถเข้ามานั่งหลบร้อนถ่ายรูปในห้องแอร์ก็ได้ค่ะ กุ๊กมาตอนห้าโมงเย็นแสงกำลังสวยคนไม่เยอะ แอบกระซิบว่าข้างในห้องแอร์ก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็ถ่ายรูปสวยแสงสวยมากค่ะ ก่อนออกไปข้างนอกขอเติมพลังก่อนไปถ่ายรูปและเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้กุ๊กสั่งเป็นครัวซองช็อกโกแลตและโกโก้เย็นเพิ่มวิปครีม สามารถเอาบัตรที่เราซื้อข้างนอกมาแลกซื้อได้เลยจ้า นี่นะคะคือบรรยากาศหน้าหาดค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ว่าหน้าหาดเป็นยังไง มาดูพระอาทิตย์ตกแล้วสวยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าคือสวยมาก ทะเลก็คือสวยมาก ทรายก็คือเนียนนะคะ คือบรรยากาศดีมาก กับราคาเท่านี้ก็คือดีดีเลย นี่คือหาดภูเก็ตนะคะ หาดตรงนี้เขาเรียกว่าหาดบางเทาค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะอายนะคะพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น เราน่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ และนี่นะคะคือบรรยากาศหน้าหาด คืออากาศดีมากตอนนี้นะคะ แล้วก็ดูพระอาทิตย์สวยมาก บรรยากาศคือชิลสุดๆเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งสองฝั่งนะคะ มีเป็นพวก Starbucks แล้วก็อีกฝั่งนึงนะจ๊ะเป็นร้านอาหารค่ะ ใครมาภูเก็ตนะคะ อยากหาหาดที่แบบว่านั่งชิลๆมีร้านอาหารดีๆ เปิดเพลงดีๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกเลยจ้า เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ ถึงหนึ่งทุ่มอย่าลืมมากันนะ ใครมาภูเก็ตแนะนำให้เพิ่มไว้ใน list คาเฟ่ที่จะต้องมาเลยจ้ะ บรรยากาศดีราคาไม่แรงพนักงานน่ารักและบริการดีสุดๆค่ะ ใครเป็นสายถ่ายรูปนะคะ มีมุมถ่ายรูปให้เลือกเยอะมาก ทั้งหน้าหาด ในคาเฟ่สระว่ายน้ำในโรงแรม สายคอนเทนต์ห้ามพลาดเลยค่ะ จะบอกว่าที่นี่พนักงานน่ารักมาก เข้ามานะคะ คือมีแต่รอยยิ้มแล้วก็สวัสดีกันน่ารักสุดๆ และที่สำคัญที่เขาเห็นเรามาคนเดียวนะคะ ก็นี่เลย ถ่ายรูปให้เราถ่ายวิดีโอให้เราอีก น่ารักที่สุด ใครมานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีรูปนะคะ โอเคมา คนขี่ม้าผ่านไป มีความสุขมากวันนี้ ตอนแรกอะคิดว่าวันนี้จะไม่ได้มาซะแล้ว เพราะว่าฝนตกแต่ไม่น่าเชื่อว่าพอตอนเย็นเท่านั้นแหละฝนหยุดให้เรามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ติดมาไหมมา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  อู้ ม้ากับหมา อันไหนน่ารักกว่ากันคะ พิมพ์มา นอกจากมุมนี้นะคะ ยังมีอีกหลายมุมทั้งในร้านนะคะ น่ารักมาก และเตรียม prop มาด้วยนะคะ วันนี้เราก็เตรียมหมวกมา เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อนะ และนี่คือผลงานของพี่พนักงานที่ถ่ายวิดีโอให้เรานะคะ น่ารักมากรู้มุมสุดๆ ได้รูปกลับไปอัพ story ยาวๆถึงสิ้นปีเลยจ้ะ ใครมาภูเก็ตไม่อยากให้พลาดบรรยากาศดีราคาไม่แรงพนักงานบริการดี แนะนำให้มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ หรือไม่นั้นก็มาตอนห้าโมงเย็นค่ะ จะได้รูปสวยๆ แสงสวยๆ ใครมาตอนห้าโมงเย็นนะคะ สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ด้วย แต่ถ้าใครนะคะมาคนเดียวแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ ไม่แนะนำให้อยู่จนพระอาทิตย์ตกนะคะ เพราะทางเข้าค่อนข้างเปลี่ยวค่ะ และยังเข้าได้อีกหลายทางค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาคาเฟ่ที่ภูเก็ตนะคะ นี่คือหนึ่งคาเฟ่ที่กุ๊กไปแล้วประทับใจค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ว่ากุ๊กจะไปคาเฟ่ไหนอีก เป็นกำลังใจคอมเมนต์มากันด้วยนะคะ และลากันไปพร้อมกับบรรยากาศภายในคาเฟ่กันนะคะ ว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก ข้างในก็คือถ่ายรูปสวยแสงสวยค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ก็ซื้อกับซื้อคูปองกับพี่พนักงานตรงนี้ เพื่อเข้าไปข้างในนะคะ และจากนั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวกูจะพาไปหน้าหาดนะคะ ที่เป็น Starbucks ก็ตรงไปเลยจ้า ตรงไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของโรงแรมแล้วก็เป็นสระน้ำค่ะ ที่จริงแค่ตรงเนี้ยก็ถ่ายรูปสวยแล้วนะ อุ้ยห้องนี้ก็มีสระน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดู Starbucks ของเรา Starbucks ที่ติดชายหาดนะคะ จะเป็นยังไง อันนี้เป็นการมาครั้งแรกขับรถมาก็คือดู map ตลอดทางก็งงๆเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ อ่า ก็เป็นสระน้ำแบบนี้เลย แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปถึงหน้าหาดจ้ะ ตอนนี้นะคะบัตรอัปเดตเป็นค่าเข้าสองร้อยนะคะ แต่สามารถเอาบัตรนั้นไปซื้อ Starbucks หรือว่า ซื้อร้านอาหารบีชหน้าหาดได้จ้ะ แต่ว่าไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะ นี่มีบาร์ด้วย แต่ก็มีโซนของเด็กน้อยเล่น น่ารักจริงเชียวสำหรับคาเฟ่นี้นะคะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ก็มาดูพระอาทิตย์ตกได้ เด็กๆน่าจะชอบตรงนี้ มีสไลเดอร์มีเห็ด ข้างบนจะเป็นบาร์ของผู้ใหญ่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องน่ารักมากเลย นี่เราก็เดินมาจ้ะใกล้ถึงหาดของเราแล้วนะคะ เห็นไหมตรงนู้น เดินค่อนข้างไกลค่ะ เดี๋ยวถึงหาดเดี๋ยวกุ๊กถ่ายให้ดูอีกรอบนะ
กลับมีความลับมาบอก ความลับอย่างที่หนึ่งรองเท้า ขีดไปแล้วจ้ะ และความลับอย่างที่สองบอกเปียกมากคือเปียกแฉะๆเลย เหมือนคนฉี่ราดอะเฮ้ยรีบกลับบ้านคนอายเขา